อ่ะพี่วิกกี้วันนี้มาให้กำลังใจ
ใช่ค่ะ
ค่ะภาพยนตร์โดย Netflix ของพี่เวีย
ใช่ค่ะวันนี้ก็
โอ้โหใช่
เป็นไงค่ะ
เลยแต่งตัวยุค60มาด้วยใช่
อ่า
อ๋อ
ได้เห็นการทำงานพี่เวียร์เป็นไงบ้างครับผมสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้
อ๋อจริงๆแล้วตอนนั้นก็คือเราท้องเนอะเราก็เดินทางไปด้วยกันด้วยใช่ค่ะก็คืออยู่ตั้งแต่น้องแบบอยู่ในท้องจนถึงน้องออกมาก็ได้เห็น
ครับ ครับ ใช่
อืม
แบบการถ่ายทำมาตลอดก็คือทีมคือแบบ บางทีถ่ายจนถึงดึกฝนตกอะไรเงี้ยค่ะคือแบบ
เออ
ขยันมากใช่คือ
อืม
เขามีซ้อมเลยที่บ้านบ้างไหมฮะซ้อมภาพที่บ้าน
อืม
มีค่ะ <laughs> บางทีขับรถอยู่ก็สวัสดีครับขอด้วย
มีหลอนไหมพี่วิกกี้บางทีแบบว่าเอ๊ะเสียงใครพูดอะไรคนเดียว
เออ
<laughs> ครั้งแรกเซอร์ไพรส์มากกว่าค่ะเพราะว่าเขามีเสียงแบบนี้ด้วยเหรอไม่เคยเห็นแบบนี้เลยใช่ค่ะ
อ๋อ
เราพากย์ตอบกลับไปไหมคะ
เล่นด้วย
<laughs> เล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยไหม
ด้วย
มีไหมครับ
ยังเลยค่ะ
เออซ้อมบทกันอะไรอย่างเงี้ย
เป็นคู่ซ้อมมีไหมฮะพี่วิกกี้
เพราะว่าเป็นคนเล่านิทานเก่งเหมือนกัน
อ่าค่ะ
อุ้ ยสี่ข้อ
มีไหมมีช่วยซ้อมติว
อืม ครับท่าน
นิดนึง
<laughs> ช่วยทำมาหากิน
เออ
ช่วยซ้อม
เสียงนี้คุยกับลูกสาวไหมคะ
มีครับช่วงนั้นแบบก็คุยตอนนั้นเขาอยู่ในท้องอยู่
อืม
อืม
ได้ก็คุยเล่นคุยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เออ
10 เสียง
อืม
ใช่
สิบเสียงเลย
ใช่
<laughs> ไม่ถึงไม่ถึง
เออจริงๆพอเห็นรูปแบบการทำงานของพี่เวียร์เริ่มอยากทำงานอะไรประเภทนี้บ้างไหมคะ
อ่าแล้วแต่คุณพ่อเลยค่ะ
พี่เวียร์อนุญาตไหมถ้าสมมติมีวันหนึ่งคนมาจีบเป็นนางเอกอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ได้เลยครับ
เออพี่เวียร์เป็นนางเอกอะ
อ่า
ใช่ใช่ใช่ให้
<laughs>
เออ
เป็นพระเอกให้ดีกว่า
เออ
อะไรอย่างนี้แล้วใครจะดูแลใครอะคะพี่เวียถ้าสมมติว่าพี่วิกกี้มีงานวงการ
อืม
คือ
เข้ามา
คือช่วง <laughs> เออนั่นน่ะสิ <laughs> ผมก็ต้องเป็นผู้จัดการ
เออ
เวลาที่ผมมีงานพี่วิกกี้เป็นผู้จัดการ
อ่
อ่
ถ้าเรามีงานส
า
า
องคนก็ให้ลูกเป็นผู้จัดการ
อ่
อ่
โอ้
า
า
วางแผนไปขนาดนั้นแล้ว
ดูเป็นกันไปจริงๆคุณวิกกี้สนใจไหมฮะงานในวงการบันเทิง
อ่า ดีค่ะได้
อืม
ค่ะ
จริงๆที่ผ่าน
อืม
<laughs> ถ้ามีโอกาสนะคะใช่ค่ะ
มามัน มีคนมาทาบทามจีบไปทำอะไรในวงการบ้างไหมพี่วิกกี้
นี่เหรอ
พูดได้ไหมใช่ไหม
นะ
เออพูดได้ไหมโฆษณาถ่ายแบบอะไร
<laughs> ยังไม่มีที่แบบว่าแบบ
เออ
Official ใช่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 
official แล้วก็แบบ คือช่วงนี้อ่ะก็คือ เออก็แบบ ก็คุยกันตลอดนะครับ
เออ
ก็มีติดต่อมาเรื่อยๆอะไร
อ่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
เงี้ยเราก็ดูว่าอะไรที่มันเหมาะกับเราช่วงเวลาได้
แล้ว อืม เออ
อืม
ทุกอย่างคือแบบ perfect อะไรเงี้ย
เออแล้วทางผู้จัดการเรื่องเยอะไหมฮะเพราะว่าศิลปินน้องใหม่ด้วย
เออ
เออ
70%หัก
โอ้โห
โอ้ ไม่หักเข้า
มันถึงเข้าเราเหรอ
หักเข้าผมเนี่ย
อ๋อเหรอ
เออ
เข้าเขา
เออ
70-30เลยเหรอ
70-30
โหดเกิน
แล้วรับ ปกติคือเราติดต่อมาพี่เวียช่วยเลือกไหมฮะเพราะพี่กี้เขาไม่ได้มีประสบการณ์ด้านนี้
ปรึกษาตลอด
อืม
ใช่ใช่
เพราะว่าในเรื่องของทุกอย่างเลยรายละเอียดมันค่อนข้างที่จะหลายอย่างเนาะ
เออ
เราก็ต้องช่วยดู อะไรอย่างเงี้ยฮะก็ให้คำปรึกษาเขาอะไรอย่างเงี้ยว่ามันจะต้องเป็นอย่างนี้เหมือนพวกรีวิวสินค้าอย่างเงี้ย
อืม
อ่า
เราได้เลยนะครับ
เออ
ได้เลยนะครับ
เออ
เออ
เพราะพี่เก่งเก่ง
แล้วก็เดี๋ยวก็มาช่วยกันดูว่าแบบอะไรมันเหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยฮะ
นี่ เออ
ว่าแบบเหมาะกับเราไหม
เออ
มันก็จริงๆก็มันก็ดีหมดแหละครับ
อืม
ถ้าลูกค้าดูอยู่ตอนนี้แบบทางผู้จัดการเรื่องเยอะไหมคะ
อ๋อไม่ครับ
ผู้จัดการคุยง่ายไหม
สบายสบาย
ผู้จัดการคุยง่ายครับผมคุยได้ครับ
เออ
พิธีกรรายการสด
แซวแซว
ต้องมีรายการบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยสนใจไหมครับ
เออ เออ
อ่า
ไปช่วยนิวหนวดเหรอ
อ่าได้
อ๋
ใช่อาจีบ
ค่ะ
อ
เลย
มาแทนหน่อย
ให้ไหมให้ไม่แซงสิงาน
ฮะ
แต่ว่าถ้าไปคือนิวหนวดออกไปเลยแล้วเป็น
ด้วยกัน
เออ
เออ
วิกกี้เลยคน
พี่ไปเลย
วิกกี้มาช่วยกันดีกว่า
เดียว
อ่า
เออ
เป็นวิกกี้หนวด
อ่าเดี๋ยวมาว่ากัน
อ่า
เออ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 
จริงๆพี่วิกกี้มีบทในใจไหมสมมติเราจะต้องได้เล่นเป็นนางเอกอยากเล่นเป็นแบบบทไหนอะไรใด
ค่ะ ก็อาจจะต้องแบบมีภาษาจีนด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่
ๆภาษาจีน
จะได้โชว์แบบว่าเอ
โชว์ skill
มีหลายภาษา
ค่ะใช่
จะได้ไม่ลืมด้วย <laughs> ไม่ค่อยได้พูด
เออกำลังภายในอะไรอย่างเงี้ยเหรอพี่วิกกี้แบบ
ครับผมใช่ฮะ
เงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ดิแหมแซว
นางเอกพูดจีนนางเอกพูด
เดี๋ยวงงกันหมดแล้วเนี่ย
เออ
เออ
จริงๆวันนี้ตื่นเต้นไหมมาเจอบรรยากาศแบบนี้เรามีสื่อมาสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ย
มาก
เพราะปกติพูดเก่งกว่านี้นะจริงๆแล้ว
ตื่นเต้นมากค่ะใช่
เออในคลิปได้แบบ
เออ
vlog อะไรอย่างเงี้ย
ครบรอบ1 ปีเป็นยังไงบ้างครับ
ตื่นเต้นมากค่ะ
อืม
ครบรอบ 1ปีตอนนั้นเราอยู่ที่สมุยใช่ค่ะ
ครบรอบหนึ่งปี อืม
ก็ไปกับน้องมิลินด้วยน้อง
ใช่ครับ
ครับผม
ก็คือมีเป็นทริปไปเที่ยวอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ เรามีแบบเก็บ moment ไว้ใน vacation ค่ะ อย่าลืมฝากติดตามด้วยนะคะ
เอ้
อ่านี่เราขายงานเป็นนะ
ยเป็นไง เป็นไงเป็นไงเออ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 
เออแล้วจริงๆมีเซอร์ไพรส์อะไรไหมคะหรือว่าจะต้องไปดูแค่ในรายการเท่านั้น
อ่าเซอร์ไพรส์ที่เวียเซอร์ไพรส์แล้วค่ะแล้วก็ของมิกกี้ก็เพิ่งเซอร์ไพรส์ทีหลัง
อ๋อ
มันจะมีเซอร์ไพรส์เรื่อยๆครับ
อื
เหรอ
ต้องติดตามที่ไหนคะเนี่ย
ม
Vacation ก็ได้นิวหนวดก็ได้ครับ
อ๋อนิวหนวดก็รู้เหรอ
สัญญาแล้วนะ ยังไม่รู้เลยเนี่ย เพราะว่าขอคิวไปยังไม่ตอบ
เออ
เออเออเออ
เดี๋ยว
เออ
เออเออว่ะเออเออ
มีแล้วมีแล้ว
มีแล้ว
มีแล้ว
มีคิว
เออ
อ่า
แต่รวมๆแล้ว1 ปีกว่าๆเป็นไงบ้างครับชีวิตแต่งงาน
ดีครับดีครับมันใหม่มาก
อืม
ทุกอย่างมันคือเรื่องราวที่เราต้องเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบโดยเฉพาะแบบ สำหรับ มือใหม่อย่างเราสองคน
อืม
โอ้โหคือแบบ full time คนเนี้ย24 ชั่วโมงเป็นแบบว่า
ค่ะ
คุณแม่ดูลูกเราก็จะคอย support แล้วก็แบบมันเหนื่อยเนาะที่รักเนาะแต่แบบมันก็มีความสุขสนุก
สนุก สนุกค่ะ
ใช่มันมีอะไรให้แบบตื่นเต้นทุกวัน
อืม
น้องตอนนี้คือซนมากค่ะใช่
เออ
อืม
ซนแบบว่าทานเก่งเดินเดินเริ่มเดินได้แล้วค่ะต่อแตะต่อแตะแล้วใช่
ครับ
ตอนนี้ชินยังคะกับการเป็นคุณพ่อคุณแม่
ใช่
ชินแล้วนะคะ
เริ่มชินแล้ว
อืม
enjoy ค่ะ enjoy แล้วก็รู้สึกถึงคุณค่าของการที่ได้เป็นแบบคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเรามีอีกชีวิตหนึ่งขึ้นมาแล้วก็พอเราเห็นพัฒนาการของเขาเรื่อยๆเรื่อยๆอะค่ะ
เออ
ในทางที่ดีเรารู้สึกว่าแบบเหมือนเราชื่นใจ
เออ
ใช่
อืม
แล้ว part การเป็นภรรยาของสุดยอดพระเอกก็คือเริ่มชินยังคะ
เออ
เริ่ม
ชินแล้วค่ะ
ชินแล้วใช่ไหมคะ
เออพอน่ารักขนาดนี้คนต่อไปเลยไหมคะ
อ่า
นี
ถามพี่เวียบ่อยยังไม่เคยถามพี่วิกกี้เลย
่ อ๋อเออใช่
จากที่เราเคย plan กันนะคะก็น่าจะประมาณปีหน้า
อ่า
ใช่ค่ะคนที่สอง
เออ
ใช่
อันนี้วางแผนอยากจะมีผู้ชายผู้หญิงหรือแล้วแต่ยังไงก็ได้
ก็ยังอยู่ในช่วงคุยอยู่ครับ
อืม
ได้หมดจริงๆแล้วถ้าแบบว่า
อืม
น้องมาก็จะผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ได้
อ่า
ค่ะ
หรือว่าถ้าอยู่ในช่วงเวลาที่แบบเราอาจจะตัดสินใจใหม่ว่า
อืม
อยากจะใช้วิทยาศาสตร์หรืออยากจะใช้เป็นเรื่องของธรรมชาติ
อืม
ค่ะ
ก็ วันต่อวันแล้วก็คุยกันตลอดครับ
เอออัปเดตเรื่อยๆ
อ่า
ใช่ครับ
อันนี้จะต้องเป็นทีมฟุตบอลเลยไหมคะ
<chuckles>
โอ้ยไม่ต้องครับไม่ต้องครับ
สักกี่คนพี่เวีย
เอาให้แบบว่า น้อยแต่มีคุณภาพ
อ่
เอ
ใช
า
่ใช่แล้ว
อ
เออ
พอแบบเราเห็น
แปดแปด
แปด
แปดพี่วิกกี้ไหวไหมแปด
ถามเมียหรือยัง
<laughs>
เออ
โอ
อ่ะ
พี่เวียมีลูกอ้อนบ้างไหมคะพี่วิกกี้หาถามพี่วิกกี้
เค
มีค่ะแบบว่าถ้าเวลาอยากได้อะไรจะ
หน่อยค่ะ
mommy ตะโกนดังมากเลย mommy อะไรอย่างเงี้ยค่ะเสียงเสียงนี้เลยค่ะใช่
หรอ เสียงประมาณเสียง 8เสียง 5อย่างเงี้ยเหรอ
เหมือนพากย์เสียงอ่ะ
อ๋อ
<chuckles>
ทำยังไงอ่ะดูภาพไม่ออกเหรอพี่เวีย
เออ
อานิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่ง
ไปดูหนังกันเถอะครับ
ไม่เคยเห็นพี่เวียอ้อนภรรยาเลยอะค่ะ
<laughs>
ก็แบบ มันมีอะไรก็แบบมามี
อืม
มามีอยากได้แบบสมมติอยากได้อะไรก็จะแบบ
เออ
ใช่ไหมฮะ
อ่า
คือเมื่อก่อนถ้าเป็นเมื่อก่อนก็คือซื้อเลยใช่ไหม
เออ
แต่นี้มันไม่ได้ไงมันต้องเอาเงินไปใช้แล้วก็มัน
ต้องขอ
<chuckles>
จะมีประโยชน์ไหมเธอมันจะ
เออเออ
อืมใช่
ได้ดูแลไหมแล้วเธอจะได้ใช้จริงๆหรือเปล่า
เออ
คือตอนนี้มันไม่ใช่คนเดียวแล้ว
เออ
ในครอบครัวก็ต้องแบบว่า ต้องเขาเรียกว่าอะไร ต้อง discuss กันต้อง
เราต้องแบบคิดไตร่ตรองเยอะขึ้น
ศึกษา
ครับใช่ปรึกษากันตลอด
อะไรอย่างเงี้ยค่ะรอบคอบมากขึ้นใช่
เออ
เป็นอะไร
ใช่ครับ
คุมบัญชีหรือเปล่าคะ
โอ้ยไม่ถึงขนาดนั้นครับ
อ่าอ่า
ช่วยกันคุมครับ
อ๋อ
แต่เราโชคดีที่เราแบบว่า
ไป 9
หลังจากมีลูกอะฮะ
ค่ะ
จะใช้ส่วนตัวน้อยลง
ๆค่ะ
ทุกอย่างก็จะไปลงที่ตัวน้อยหมด ก็
เออ
เหมือนใช่
เป็นการ save เงินหรือเปล่าวะ ก็เยอะอยู่นะ
<chuckles>
ก็ถ้าใครสนใจจะเป็นสปอนเซอร์ให
เป็นการลงทุนเป็นการลงทุน้
น้องวิรินก็ได้นะครับ
อ่าเออผู้จัดการขายงานเก่งมาก
ขายงานเก่งมาก
เออแต่หัก70
ครับ
<laughs>
โอเค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ